ก็จะได้หยิบยกนำเอา นิยายรักอมตะที่แฝงไปด้วยรสพระธรรมอันล้ำค่า เรื่องลีลาวดี มาเล่าสู่เราท่านทั้งหลายได้ฟัง ขณะนั้นเป็นเวลาเย็นแล้ว ตามริมฝั่งแม่ พระคงคา จึงเต็มแน่นไปด้วยฝูงชนทุกชั้นทุกเพศทุกวัย ที่ลงมาสงสนานกาย พระเถระเดินฝ่าฝูงคนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงคนหมู่ใหญ่ ซึ่งกำลังนั่งแวดล้อมด้วยโยคีตนหนึ่ง ที่กำลังนอนอยู่บนหนามกองใหญ่ด้วยอาการสงบ ถูกหนามอันแหลมคมน่ากลัว ทิ่มแทงผิวหนังด้านล่าง จึงมีโลหิตไหลซึมออกมาเป็นบางแห่ง เพียงเท่านั้นดูเหมือนจะยังเจ็บน้อยไปสำหรับโยคีผู้บำเพ็ญตบะ กิลมัฏฐานุโยค เขายังเอาเข็มจำนวนร้อย แทงทะลุผิวหนังด้านบน กัดติดไว้แล้ว แล้วยังเอา ด้ายผูกผลส้มถ่วงไว้ที่เข็มเหล่านั้นอีก มีโลหิตไหลออกมา แห้งเกลอะกรัง เป็นเป็นทางตามผิวหนังที่ถูกเข็มแทงทั่วไป มีแมลงวันจำนวนมาก จับ ดูดกินโลหิตเป็นกลุ่มๆ ประชาชนที่มาเห็นเข้าต่างนั่งยกมือไหว้ สวดมนต์พึมพำ วางผลไม้ขนมและเหรียญเงิน กากานิกไว้รอบๆตัวโยคีแล้วก็ผ่านไป พระเรวตะเถระได้เดินผ่านฝูงชนกลุ่มนั้นไปยังคนอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งส่วนมากเป็นผู้ หญิงสูงอายุ กำลังนั่งแวดล้อมพราหมณ์แก่คนหนึ่ง ซึ่งกำลังอ่านคัมภีร์พระเวท ด้วยท่วงทำนองอันไพเราะน่าชมฟัง ประชาชนต่างนั่งพนมมือฟังด้วยความเคารพ พอพราหมณ์แก่อ่านจบตอนหนึ่งหนึ่ง คนฟังต่างก็ยกมือท่วมหัวเปล่งเสียงสาธุการ โยนเงินเหรียญใส่ในภาชนะที่วางอยู่ข้างหน้าพราหมณ์แก่เป็นเครื่องบูชาแล้วก็หลีกไป พระเถระเดินผ่านคนกลุ่มนี้ไปยังอีกคนอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งกำลังนั่งล้อมดูโยคีตนหนึ่ง ซึ่งกำลังนั่งอยู่บนขั้นบันไดหิน เขากำลังทำ กำลังนั่งในท่าขัดสมาธิ มือ ข้างซ้ายวางอยู่หน้าตัก มือข้างขวาชี้ตรงขึ้นไปบนฟ้า ชายคนหนึ่งกำลังยืนดูโยคีตนนั้นด้วยความนิยมชมชอบ ได้หันมาพูดกับพระเถระว่าเห็นไหมพระคุณเจ้าของเรา กำลังนั่งบำเพ็ญตบะอันอุกฤษ อธิษฐานยกมือไว้บนศีรษะเป็นเวลาหลายปีแล้ว ไม่ยอมเอามือลง จนกระทั่งมือเหี่ยวแห้ง เหลือแต่หนังหุ้มกระดูกตายด้าน เอาลงอีกไม่ได้ ได้รับเวทนาแสนสาหัส ท่านเล่า ท่านเล่าปฏิบัติ ย่อหย่อน ตามสบายจะได้รับผลอะไร พระเถระตอบว่าพระคุณเจ้าของท่านปฏิบัติอย่างเข้มงวดผลที่ได้รับคือทุกขเวทนาทางกายและทางใจอันเข้มงวด อาตมาปฏิบัติอย่างสบาย ผลที่ได้รับก็คือความสุขสบายทั้งกายและใจ เสียงตอบของพระเถระดังขึ้นที่พอจะได้ยินถึงหูของโยคีตนนั้น เขาหันหน้ามาทางพระเถระ แล้วจ้องดูสายตาด้วยแสดงความขุ่นเคืองอย่างยิ่ง แต่ไม่พูดว่าอะไร พระเถระเดินผ่านคนกลุ่มนั้นไปยังอีกคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งกำลังยืนดูโยคีประหลาดอีกตนหนึ่ง ที่กำลังนอนขดตัวกลิ้งอยู่บนแผ่นหิน โยคีตนนี้ได้นอนลงบนแผ่นดินแล้วก็กลิ้งตัว เดินทางมาตั้งแต่เมืองสาเกต โดยไม่ยอมลุกขึ้นเดินเลย เพราะฉะนั้นตามเนื้อตามตัวของเขาจึงเต็มไปด้วยรอย ด้านแล้วก็บาดแผล ฝุ่นละอองเกลอะกระ เต็มไปหมด คนที่ยืนดูอยู่โดยรอบต่างยกมือไหว้ด้วยความเลื่อมใส และโยนเงินทองและเครื่องประดับกายไว้ข้างๆตัวเขาเป็นกองใหญ่ เพื่อเป็นการบูชาโยคีตนนั้น ส่งเสียงสวดอำนวยพรทุกๆวันทุกๆครั้งที่มีคนโยนอ ของบูชา เดินต่อไปอีกเล็กน้อยพระเถระก็มาถึงขั้นบันไดหินชั้นล่างด้านริมฝั่งน้ำ หน้าที่นี้ท่านได้พบซากศพคนตายเป็นจำนวนสิบวางอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ เรียงรายตามบันไดหินเพื่อรอการเผา และศพ พันด้วยผ้าสีต่างๆ ประดับประดาด้วยดอกไม้หลากสี แวดล้อมด้วยเหล่าญาติซึ่งกำลังร้องไห้คร่ำครวญด้วยความอาลัยรัก บางคนก็สวดมนต์ส่งวิญญาณให้แก่คนตายได้ขึ้นไปเสวยสุขในสวรรค์ชั้นฟ้า บางคนก็เอาขันตักน้ำในแม่น้ำคงคาอันศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา ลาดบนศพเพื่อความเป็นสิริมงคลที่บันไดชั้นล่างลงไปพวกสัปเหร่อกำลังกุลีกุจรเผาศพด้วยความเรียบร้อย ศพที่ได้รับการเผาจน ไม่งวดแล้วก็ถูกกวาดลงไปในแม่น้ำคงคา แล้วก็นำศพอื่นขึ้นมา เผาติดต่อกันไม่ได้ขาดสาย ไหนว่าไฟเผาศพที่แม่น้ำคงคา ตรงหน้าเมืองพาราณสีนี้ลุกติดต่อกันมาโดยไม่เคยดับเลยเป็นเวลาพันปีมาแล้ว พระเถระยืนเพ่งดูภาพอันน่าสลดใจเหล่านี้ เจริญสมเจริญมรณสติอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็เดินเลยไปข้างหน้าเพราะไม่สามารถจะทนต่อควันไฟอันตลบอบอวน ความร้อนจากเปลวไฟและกลิ่นศพได้ เดินไปครู่หนึ่งท่านก็มาถึงหมู่บ้านที่กำลังลุมล้อมศพอีกคนหนึ่ง เมื่อพระเถระ ชะโงกหน้าเข้าไปดูแทนที่จะพบศพเดียวดังคาดกลับมีสองศพวางไว้เคียงข้างกัน ศพหนึ่งเป็นศพหญิงสาวพันด้วยผ้าสีชมพูประดับด้วยดอกไม้เปิดไว้เฉพาะ ตรงหน้าศพ อีกศพหนึ่งเป็นศพชายหนุ่มพันด้วยผ้าขาวปิดหน้าไว้เช่นกันพระเถระเพ่งดูศพทั้งสองด้วยความสนใจอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็เดินไปยังชายแก่คนหนึ่ง ซึ่งนั่งบนบันไดหิน คนเดียวห่างจากฝูงคนออกไปเล็กน้อย อุบาสกพระเถระออกปากถามชายแก่ รู้สึกว่าศพทั้งสองนี้ยังหนุ่มสาวสดชื่นอยู่ทั้งคู่ และมีญาติพี่น้องมาชุมนุมกันเป็นมาก มาชุมนุมกันมากเป็นพิเศษ มันเกิดอะไรขึ้นหรือ มันเป็นเรื่องเศร้ามากท่านสมณะชายชราพูดพลางสั่นศีรษะอย่าง อ่อนอกอ่อนใจ มันเป็นเรื่องของความรักซึ่งไม่รู้จักคำว่าชาติวรรณะ ขอนิมนต์ท่านนั่งก่อนท่านสมณะถ้าท่านสนใจข้าพเจ้าจะเล่าเรื่องให้ท่านฟัง พระเถระนั่งลง บนแผ่นหินข้างๆชายแก่ แล้วก็พูดเรื่องมันเป็นอย่างไรอุบาสก เป็นธิดาของเศรษฐีวรรณพราหมณ์คนหนึ่ง ในพระนครพาราณสีนี้เอง ชายแก่เริ่มบรรยายส่วนชายหนุ่มคนนั้นชื่อสุภาหุ เป็นคนวรรณสูตร เป็นทาสรับใช้อยู่ในคฤหาสน์ของสุชาดานั่นเอง ต่อมาภายหลังคนทั้งสองได้เกิดรักกันขึ้นอย่างดูดดื่ม หญิงสาวได้แอบไปพบกับทาสหนุ่มคนรักของนางในตอนค่ำคืนและชักชวนให้ทาสหนุ่มพานางหนีไปเสียจากบ้านนั้นเพื่อไปเสวยสุข ร่วมชีวิตกันในถิ่นอื่นที่ไม่มีคนรู้จัก แต่ชายหนุ่มไม่ยอม เหตุที่ไม่ยอมก็เพราะเขาเป็นทาสเก่าแก่ของตระกูลนั้น ปู่ของเขาและพ่อของเขา ได้เป็นทาสรับใช้ตระกูลนั้นมาเหมือนกัน สุภาหุ จึงได้รับความเมตตาปราณีจากเศรษฐีผู้เป็นบิดาพิเศษ ไม่ต้องทำงานหนักเหมือนทาสคนอื่นๆ เขาสำนึกในบุญคุณของท่านเศรษฐี จึงไม่อยากกระทำการอันเป็นการเนรคุณต่อผู้มีพระคุณ สุภาหุไม่ได้รักสุชาดาดอกหรืออุบาสก พระเถระถามขึ้นพลางถอนหายใจอย่างหนักหน่วง เพราะรู้สึกว่าเรื่องนี้มีส่วนคล้ายคลึงกับชีวิตในอดีตของท่านมาก รักเหมือนกันท่านสมณะ รักมากเสียด้วย เป็นรักที่ไม่มีทางจะสมหวังเอาเสียเลย เพราะเขาเป็นเพียงทาส เป็นวรรณะสูตรอันต่ำต้อยด้วย ในขณะที่คนรักของเขาเป็นนายและเป็นวรรณะพราหมณ์อันสูงส่ง เขาได้ขอร้องให้สุชาดาลืมเขาเสีย เลิกติดต่อกับเขาเสีย เพราะการติดต่อจะนำภัยพิบัติอันใหญ่หลวงมาสู่ตระกูลของสุชาดาเอง เขาได้พร่ำและแนะนำสุชาดาให้สำนึกในชาติตระกูลของเธอ แต่เนื่องจากความตาบอดด้วยความรัก สุชาดาหาได้ยินยอมไม่ เธอยังแอบติดต่อกับเขาและรบเร้าให้พาเธอหนีบ่อยยิ่งขึ้น ในที่สุดความสัมพันธ์รักของคนทั้งสองก็ได้ล่วงรู้ไปถึงหูเศรษฐีผู้บิดา ท่านเศรษฐีโกรธเคืองมาก ท่านได้เรียกสุภาหุมาดุด่าด้วยคำหยาบต่างๆ โดยโบยตีจนพอแก่ความโกรธแล้ว ก็ให้ขับเสียจากคฤหาสน์ สุภาหุได้ออกจากคฤหาสน์ไปเที่ยวรับจ้างเขาทำงานหนักต่างๆ เลี้ยงชีพด้วยความยากลำบาก ฝ่ายชุดสุชาดาเมื่อทราบว่าสุภาหุคนรักถูกไล่ออกจากบ้าน ก็เกิดความเสียใจอะไรอย่างยิ่ง นางได้ส่งคนใช้ผู้ใกล้ชิดออกเที่ยวตามสืบหาที่ อยู่ของสุภาหุเป็นการลับอยู่เป็นเวลาหลายวัน ในที่สุดก็ทราบที่อยู่ของเขา หลังจากนั้นนางก็ให้คนใช้นำเสื้อผ้าอาหารไปให้สุภาหุเป็นการลับเป็นประจำ และนางเองก็แอบไปพบกับเขาเป็นครั้งคราวเหมือนเดิมเหมือนกัน ต่อมาท่านเศรษฐีผู้บิดาได้ทราบความลับนี้อีก จึงจับธิดาสาวขังไว้บนปราสาทชั้นที่เจ็ด ให้คนรักษาปราสาทนั้นไว้อย่างแข็งแรงทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่ให้ธิดาสาวออกจากปราสาทไป ไหนอีกต่อไป ในเวลาเดียวกันท่านเศรษฐีก็บังคับสุภาหุ ให้หนีไปอยู่ไกลให้เป็นให้หนีไปเสียให้ที่ไกลๆในที่สิที่ไกลๆเมื่อสุชาดาจะตามไปพบไม่ได้อีก เมื่อถูกกักขังหมดอิสรภาพและหมดโอกาสที่จะพบกับคนรัก สุชาดาผู้ตกอยู่ในห้วงมหันตสุขอมหันตทุกข์ ก็หมดความอาลัยตายอยากในชีวิต เว้นขาดจากการบริโภคโภชนาหารทุกประเภท ตั้งใจจะทรมานตนให้ถึงแก่ความตาย ฝ่ายมารดาบิดาก็เฝ้าลบเล้าวิงวอนให้ธิดาคนเดียวบริโภคอาหาร ด้วยเกรงจะสูญเสียธิดาผู้เป็นที่รักดั่งดวงใจ หลายวันผ่านไปสุชาดาจึงรับปากว่าจะบริโภคอาหาร ถ้ามารดาบิดาจะทำการตามความปรารถนาความปรารถนาของนางสักครั้งหนึ่ง ความปรารถนาของนางก็คือนางขอพบหน้าสุภาหุคนรักอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้าย มารดาบิดาเห็นว่าความปรารถนาของนางเป็นสิ่งที่พอกระทำได้โดยง่าย จึงตกลงยินยอม เศรษฐีผู้บิดาได้ส่งคนไปเที่ยวตามหาสุภาหุ เป็นเวลาสามวัน จึงได้พบเข้าที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนอกเมือง ทีแรกเขาไม่เชื่อและไม่ยอมกลับไปบ้านท่านเศรษฐี เพราะเกรงว่าจะได้รับอาญาถึงตาย ต่อมาเมื่อท่านเศรษฐีเอง ไปบรรยายเรื่องราวให้ฟังและรับรองในความปลอดภัย เขาจึงยอมเข้าสู่กรุงพาราณสี ท่านสมณะ ถ้าท่านฟังอย่างผิวเผิน ท่านจะรู้สึกคล้ายกับว่าเรื่องนี้เกิดเมื่อนานมาแล้ว แต่ความจริงเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเช้าวันนี้เอง เมื่อหนุ่มสาวทั้งสอง ถูกนำมาเผชิญหน้ากัน ที่พื้นชั้นล่างของปราสาทนั้น สุชาดาได้ยืนจ้องดูคนรักของนางด้วยดวงตาอันละห้อยอยู่เป็นเวลานาน ครั้นแล้วท่ามกลางความตกตะลึง พึงเพลิด ของคนที่ยืนอยู่โดยรอบนางได้หยิบเอากริช อันแหลมคมที่นางได้ซ่อนไว้ในพกผ้าที่สะเอวออกมา แล้วก็เอา จ้วงแทงที่หน้าอก ข้างซ้ายของตน โลหิตก็พุ่งออกมาแดงฉานเต็มพื้นห้อง แล้วสุชาดาก็ล้มลงขาดใจตายทันที ทันใดนั้นสุภาหุได้วิ่งเข้าไปที่ร่างของคนรัก ถอดเอากริชออกมาจากอกของนางแล้วก็ จ้วงแทงอกเบื้องซ้ายของตนเองด้วยกริช อันเดียวกัน ล้มลงขาดใจตายอยู่ข้างๆ ศพของคนรักนั่นเอง ท่านสมณะ มันเป็นภาพที่น่าหวาดเสียวและน่าสังเวชสลดใจที่สุด ที่ข้าพเจ้าเคยเห็นมา ชายแก่หยุดเล่าพลางสั่นศีรษะอย่างอ่อนอกอ่อนใจ พระเถระขอบใจชายแก่ที่เล่าเรื่องให้ฟัง ลุกขึ้นเดินไปดูชะโงกดูศพสาวหนุ่มสาวทั้งสองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลำพึงในใจว่าสุชาดาเป็นอีกคนหนึ่งที่ยินดีสละชีพบูชาความรัก พระเถระเดินเลยชนกลุ่มนั้นไปด้วยความคิดอันสับสนวุ่นวาย ภาพใบหน้าของลีลาวดีปรากฏขึ้นในห้วงนึก หลอกหลอนมโนธรรมของท่านโดยตลอดเวลา คืนวันนั้นพระเถระ ได้ไปปักกลดพักค้างคืนใต้ร่มไทรใหญ่ ใกล้กับเทวสถานแห่งหนึ่งริมฝั่งแม่น้ำคงคา ในเวลาเย็นประชาชนทุกเพศทุกวัยเมื่ออาบน้ำชำระร่างกายในแม่น้ำคงคาแล้ว ย่อมจะ แวะไปนมัสการเทวรูปในเทวสถานแห่งนั้น จึงมีผู้คนพลุกพล่านอยู่ตลอดเวลา ตัวเทวสถานเองสร้างด้วยศิลามีสันฐานสี่เหลี่ยม มีประตูเข้าทางทิศตะวันออกประตูเดียว ภายในเทวสถานเป็นห้องโถงกว้างใหญ่ มีเสาศิลาขนาดมหึมาละมหึมาเรียงเป็นแถวค้ำเพดานเบื้องบนไว้ องค์เทวรูปเองสร้างด้วยศิลาดำสนิท ประดิษฐานอยู่บนแท่นสูงภายในมณฑป ตรงกลางห้องโถงรอบๆมณฑปมีรั้วเหล็กกั้นไว้ห้ามบุคคลภายนอกเข้าไปภายในบริเวณอันศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นอันขาด มีพราหมณ์แก่ผู้รักษาเทวสถานคนเดียวเท่านั้นมีสิทธิ์เข้าไปได้ ตามปกติธรรมพราหมณ์ผู้นี้ อาจจะเข้าไปบริเวณมณฑปวันละสองครั้งคือเช้าและเย็น เพื่อสรงสนานองค์เทวรูปด้วยน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ จากแม่พระคงคาแล้ว ก็ประดับประดาตกแต่งองค์เทวรูปด้วยเครื่องอันมีค่าต่างๆในบริเวณรอบๆรั้วเหล็กก็เต็มไปด้วยประทีปเนยใส และดอกไม้ธูปเทียน ที่ประชาชนนำมาบูชาเทวรูป เครื่องสักการะเหล่านี้ส่งควันและกลิ่นตลบอบห้อง จนหายใจแทบไม่ออก ขณะที่พระเถระเข้าไปสังเกตดู สภาพภายในเทวสถานนั้น พอดีตรงกับเวลาที่พราหมณ์ผู้รักษาเทวรูปกำลังทำพิธีสรงสนานเทวรูป เขาเอาผ้า ม่าน กั้นบริเวณด้านหนึ่งของมณฑปไว้ แล้วก็ทำพิธีอยู่ข้างในคนเดียว ประชาชนที่อยู่ข้างนอกอ่านอกม่านได้แต่ยินเสียงสวดมนต์ ของพราหมณ์และเสียงสั่นกระดิ่งเป็นจังหวะเป็นครั้งคราวเท่านั้น เมื่อเสียงสวดมนต์และเสียงสั่นกระดิ่งสิ้นสุดลงก็แสดงว่าพิธีสรงสนานได้เสร็จสิ้นลง พระเถระสังเกตเห็นประชาชนต่างคุกเข่าชะเง้อคออ่า คอยชมด้วยความกระหาย ครู่ใหญ่ผ่านไปพราหมณ์ชราผู้หนวดเขาสีขาวโพลนก็โผล่ออกมาจากหลังม่านพร้อมด้วยถาดใบใหญ่เต็มไปด้วยเครื่องสักการะนานาชนิด ในมืออีกข้างหนึ่ง มีหม้อทองเหลืองขนาดใหญ่เต็มด้วยน้ำ ซึ่งได้มา ซึ่งได้มาจากน้ำ สงองค์เทวรูปนั้นเอง ตอนนั้นประชาชนยิ่ง ลวนเลใหญ่ดูท่าทางทุกคนพยายามที่จะผลักดันคนอื่นเพื่อจะเข้าไปหาพราหมณ์ชราก่อนพระเถระ ยืนสังเกตอยู่ห่างๆด้วยความสนใจ พราหมณ์ชราได้หยิบเอา เศษดอกไม้ใบไม้และเศษเครื่องบูชาอื่นๆออกจากถาดใส่ในมือที่กำลังชู สลอนอยู่ข้างหน้าเขาคนละนิดคนละหน่อยปากก็พร่ำตะโกนสั่งทุกคนอยู่ในระเบียบ ฝ่ายประชาชนเมื่อได้รับแจกของศักดิ์สิทธิ์แล้ว ถ้าเป็นของกินได้เช่นเศษผลไม้ก็โยนเข้าปากเคี้ยวกินทันทีแต่ถ้ากินไม่ได้ก็จะได้ยกขึ้นจบเหนือศีรษะแล้วก็เก็บเอาไว้สักไว้เป็นเครื่องสักการะบูชา สำหรับประชาชนผู้กำลังน้อยไม่สามารถจะเข้าไปแย่งของศักดิ์สิทธิ์กับเขาได้ พราหมณ์ชราก็รินน้ำอันศักดิ์สิทธิ์จากหม้อทองเหลืองให้คนละนิดละหน่อย ทุกคนเมื่อได้รับแล้วต่างดูดกินน้ำจากฝ่ามือของตนด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ส่วนที่ยังติดอยู่ในอุ้มมือก็เอารูปลูบศีรษะและหน้าเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อไป พระเถระออกจากภายในเทวสถานในเวลาพลบค่ำใกล้ๆกับประตูเข้าเทวสถาน เป็นเวทีปูด้วยศิลาอาสน์อันอันราบเรียบบนเวทีนั้น เหล่านางเทวทาสีหรือเหล่าหญิงนักฟ้อนรำถวายเทวรูปประจำเทวสถาน กำลังทำพิธีไล่ลำบูชาเทวรูปด้วยท่าทีลีลาอันน่าชมเข้ากับจังหวะดนตรี อ่าพอเหลือบไปเห็นพระเถระก็ชักสายตากลับแล้วก็เดินเลยไป ที่พักใต้ต้นไทร เมื่อบรรยากาศมืดสนิทฝูงชนก็ทยอยกันกลับบ้านทิ้งเทวสถานและพระเถระไว้ในความสงบเงียบแห่งรัตติกาล แต่ความมืดคลุมโลกอยู่ไม่นานพระจันทร์ข้างแรมก็อุทัยขึ้นทางเบื้องบุรพาทิศ กว่าแสงอันขาวนวลเย็นลงอาบพื้นพิภพ พระเถระนั่งอยู่ในความสงบ เล็งแลดูจันทร์แล้วหวนคิดถึงเหตุการณ์เกี่ยวกับการเผชิญหน้ากับลีลาวดี หรือรัตปานีในสองวันที่ผ่านมา โดยเหตุผลท่านรู้สึกภูมิใจที่สามารถนำตนผ่านพ้นปากเหยี่ยวปากกามาได้ โดยไม่ตกเป็นเหยื่อของลีลาวดี เมื่อพราหมณ์หัวหน้ากองเกวียนผู้เป็นสาวกของนิครน ซึ่งมุ่งหมายที่จะใช้ลีลาวดีเป็นเครื่องมือ กำจัดท่านเสีย แต่โดยอารมณ์แล้วพระเถระรู้สึกเศร้าใจอย่างลึกซึ้ง ที่ได้ทำให้ลีลาวดีต้องผิดหวังอย่างรุนแรง บางขณะท่านก็เกิดความสงสงสัยขึ้นมาว่าการที่ท่านได้ตัดสินใจจะกระทำไปเช่นนั้นเป็นการกระทำอันถูกต้องหรือ หลังจากคิดทบทวนอยู่เป็นเวลานานพระเถระก็เริ่มเห็นว่าการกระทำของท่านเป็นการทารุณต่อลีลาวดีเกินไป ในชาติก่อนเมื่อพระเถระหนีจากกรุงสาวัตถีไปอยู่กรุงราชคฤห์ ลีลาวดีได้อุตส่าห์สละเคหสถานบ้านเรือนและมารดาบังเกิดเกล้า ออกบวชเป็นภิกษุณีด้านด้นตามหา จนไปพบท่านเข้าที่พระเวฬุวนาราม แต่ในชาติอันเต็มไปด้วยความเศร้านั้นพระเถระได้ตอบแทนความรักความเคารพบูชาอันสูงส่งของเธอด้วยความเฉยเมยและกระแทกแดกดันจนเธอเสียใจล้มเจ็บ แล้วถึงแก่มรณกรรมในที่สุด แม้กระนั้น ความรักของเธอก็หาได้เปลี่ยนแปลงไม่ มัจจุราชไม่มีความหมายใดๆสำหรับเธอ พลังแห่งความรักอันรุนแรงได้ส่งให้เธอได้เกิดใหม่ ในตระกูลเศรษฐีแห่งพาราณสี พอเติบใหญ่ ขึ้นรู้ความเธอก็เริ่มร่ำร้องถึงคนรักอีกในที่สุดเธอก็ตัดสินใจเดินทางจะไปพบกับคนรักที่กรุงราชคฤห์ แต่เมื่อได้พบกับคนรักในระหว่างทางโดยบังเอิญหัวใจน้อยๆอันน่าสงสารของเธอก็ถูกขยี้อย่างทารุณด้วยน้ำมือของคนรักอีกเป็นครั้งที่สอง เมื่อคิดถึง เมื่อคิดมาถึงตอนนี้พระเถระก็เกิดความสงสารเห็นใจลีลาวดีอย่างจับใจ น้ำตาแห่งความสงสารได้ไหลเอ่อออกมาทางเบ้าตาของท่านโดยไม่รู้สึกตัว หลังจากคิดทบทวนอยู่เป็นเวลานานพระเถระก็พูดกับตัวเองอย่างหนักแน่นว่า ลีลาวดีฉันจะไปพบเธอฉันจะขอโทษเธอฉันเห็นใจเธอแล้วความรักอันบริสุทธิ์และเป็นอมตะของเธอควรจะได้รับการตอบแทนดีกว่านี้ คืนวันนั้นพระเถระนอนไม่หลับเกือบตลอดคืน ภาพลีลาวดีเป็น ลมล้มสลบอยู่แทบเท้าของท่าน และเสียงร่ำร้องวิงวอนของเธอคอยหลอกหลอนท่านอยู่ตลอดเวลา วันรุ่งขึ้นพระเถระได้เข้าไปบิณฑบาตในกรุงพาราณสีแต่เช้า และเดินตรงไปตามถนนหน้าปราสาทของเมติยเศรษฐี ที่ท่านได้มาดูลาดเลาไว้แล้วในวันก่อน ตระกูลของท่านเมติยเศรษฐีเป็นตระกูลสัมมาทิฏฐิ มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามาตั้งแต่ครั้งพระบรมศาสดาได้เสด็จมาโปรดปัญจวัคคีย์ ผู้อยู่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมื่อเกือบสี่สิบปีมาแล้วฉะนั้นท่านเศรษฐีจึงสั่งให้คนนำภัตตาหารมาใส่บาตร แก่พระภิกษุในพระพุทธศาสนาและนักบวชในศาสนาอื่นๆอยู่เป็นประจำทุกเช้า เช้าวันนี้ พระเรวตะเถระ เป็นภิกษุรูปแรกที่ได้รับบิณฑบาตจากนางทาสีผู้ใส่บาตร รู้สึกประหลาดใจไม่น้อยที่เห็นพระภิกษุรูปนี้รับบิณฑบาตแล้วยังไม่ยอมไป คงยืนนิ่งอยู่ที่เดิมคล้ายจะขอรับอีกเป็นครั้งที่สอง ซึ่งนางทาสีไม่เคยเห็นมาก่อนแต่เมื่อเธอตักภัตตาหารจะใส่อีกพระเถระกลับเอามือปิดบาตรเสีย ขณะที่นางทาสียืนเงินอยู่นั่นเองพระเถระได้พูดขึ้นว่า ดูก่อนน้องหญิง อาตมาเป็นภิกษุต่างถิ่น เพิ่งมาพระนครนี้เป็นครั้งแรก อาตมาอยากทราบว่าเจ้าของบ้านผู้เป็นสัมมาทิฏฐินี้มีนามว่าอะไร เจ้าของบ้านชื่อเมติยเศรษฐีนางทาสีตอบด้วยท่างงๆ อย่าหาว่าอาตมาละลาบละล้วงเลยอาตมาอยากทราบต่อไปว่าท่านเศรษฐีมีบุตรหรือธิดาบ้างหรือไม่ ถ้ามีบุตรธิดานั้นชื่ออะไร นางทาสีจ้องดูพระเถระด้วยท่าทางสงสัยแล้วก็ตอบว่าท่านมีธิดาอยู่เพียงคนเดียวชื่อรัตตปานี แต่เธอเรียกตัวเองว่าลีลาวดี คนอื่นๆก็พลอยเรียกตามไปด้วย เมื่อได้ฟังคำบอกเล่าของนางทาสีพระเถระก็แน่ใจอย่างปราศจากข้อสงสัยว่าที่นี่คือบ้านเกิดในชาติใหม่ของลีลาวดีตามที่ท่านเคยเห็นในนิมิตขณะเข้าสมาธิอย่างแน่นอน และแน่ใจว่าหญิงสาวที่ท่านได้พบในระหว่างทางและได้ปฏิเสธเธอไปอย่างไม่อาลัยใยดีนั้น คือลีลาวดีนั่นเอง แต่เพื่อให้แน่ใจท่านได้ตอบอ่าท่านได้ท่านได้ถามต่อไปว่าน้องหญิง เวลานี้ธิดาของเศรษฐีอยู่ในคฤหาสน์หรือไม่ ไม่อยู่ท่านผู้เจริญ อ่าเธอพร้อมด้วยกองเกวียนได้เดินทางไปยังกรุงราชคฤห์หลายราตรีแล้ว จากคำตอบของนางทาสีพระเถระก็ทราบได้ทันทีว่าลีลาวดียังไม่กลับมา ข้อนี้ทำให้ท่านเกิดความวิตกกังวลอย่างยิ่ง เพราะท่านอยากจะพบกับเธอ และขอโทษเธอให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ แต่ถ้าลีลาวดีเกิดไม่กลับกรุงพาราณสีเดินทางต่อไปยังกรุงราชคฤห์เล่า ท่านจะทำอย่างไร พระเถระพยายามซ่อนความรู้สึกวิตกกังวลไว้แล้วก็ถามนางทาสีว่า ลีลาวดีเดินทางไปกรุงราชคฤห์เพื่อประสงค์อะไร เธอบอกว่าจะไปพบคนรักในชาติก่อนของเธอตั้งแต่จำความได้เป็นต้นมาเธอร่ำร้องหาพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อเรวตะ เธอพยายามลบเล้าให้ใครๆพาไปกรุงราชคฤห์มานานหลายปีแต่เพิ่งจะสำเร็จในคราวนี้ พระเถระยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็เตรียมจะออกเดินทางภิกขาจารต่อไป แต่ต้องหยุดชะงักในเมื่อนางทาสีถามว่าท่านผู้เจริญท่านเล่าเดินทางมาจากไหน อาตมามาจากกรุงราชคฤห์ มาจากราชคฤห์นางทาสีทวนคำด้วยท่าทางที่ตื่นเต้น ถ้าอย่างนั้นท่านก็คงรู้จักพระเรวตะคนรักของลีลาวดี อาตมารู้จักพระเรวตะดีเท่าๆกับตัวตัวตัวอาตมาเอง เวลานี้ท่านยังอยู่ที่กรุงราชคฤห์หรือเปล่าพระเรวตะจากกรุงราชคฤห์ไปเสียแล้ว คำตอบของพระเถระทำให้ใบหน้าของนางทาสีสลดลงทันที เธอกล่าวด้วยเสียงอ่อยๆว่าถ้าอย่างนั้นนายหญิงของดิฉันก็คงพลาดกับคนรัก แต่เธอคงจะตามจนพบท่านผู้เจริญ ท่านทราบไหมว่าพระเรวตะเดินทางไปไหน ไปกรุงพาราณสีและเวลานี้ท่านได้มาถึงกรุงพาราณสีแล้วพระเถระตอบแล้วก็ออกเดินภิกขาจารต่อไปปล่อยให้นางทาสียืนตกตะลึงอยู่คนเดียว เอาละญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลายนะฮะก็คงจะเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ พรุ่งนี้เรามาฟังตอนจบนะโยมนะ